ราศีพฤษภ ดวงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ได้มาเล่นๆ ใครที่อดทน เหนื่อย และเงียบมานาน ดวงกำลังจะขยับแรงมาก ฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วดูว่ามีอะไรตรงกับชีวิตคุณบ้าง คำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฟังเพื่อเป็นกำลังใจและแนวทาง ไม่ควรนำไปตัดสินใจแทนชีวิตทั้งหมด ชาวราศีพฤษภ ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ บอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเดือนที่ดวงดาวเริ่มขยับชีวิตคุณจริงจัง หลังจากที่คุณแบกอะไรไว้เยอะมากตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา หลายคนเหนื่อยแบบไม่พูด ไม่บ่น แต่ใจลึกๆรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมทุกอย่างมันช้า มันติด มันหนักแบบนี้ ดวงดาวเข้าใจคุณนะ และจักรวาลกำลังเริ่มขยับให้คุณแล้ว พลังหลักของเดือนนี้คือการเคลื่อนตัวของดาวศุกร์ ดาวประจำตัวของชาวพฤษภที่โคจรออกจากจุดอึดอัด ไปสู่ตำแหน่งที่เริ่มให้พลังแห่งการได้คืน ไม่ว่าจะเป็นโอกาส เงิน ความมั่นคง หรือแม้แต่ศักดิ์ศรีในชีวิตที่เคยถูกมองข้าม ต้นเดือนกุมภาพันธ์ คุณอาจยังรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางทาง เหมือนจะไปต่อก็ใช่ จะถอยก็ไม่กล้า ใจหนึ่งอยากปล่อย แต่อีกใจยังผูกพัน ดวงดาวช่วงนี้ทำให้คุณคิดเยอะกว่าปกติ โดยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องเงิน และเรื่องคุณค่าของตัวเอง หลายคนในราศีพฤษภจะมีคำถามในใจว่า เราควรทนต่อ หรือควรเปลี่ยน สิ่งที่ทำอยู่มันคุ้มกับชีวิตเราจริงไหม นี่ไม่ใช่ความคิดลบ แต่มันคือสัญญาณของการตื่นรู้จากดาวเสาร์ที่กำลังกระตุ้นให้คุณมองชีวิตแบบจริงจังขึ้น ไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่ต้องอยู่แล้วมีคุณค่า กลางเดือน ดาวพฤหัสเริ่มส่งพลังหนุนแบบเงียบๆ คุณอาจไม่เห็นผลทันที แต่จะเริ่มมีสัญญาณบางอย่างเข้ามา เช่น มีคนพูดถึงคุณในทางที่ดี มีโอกาสใหม่โผล่มาแบบไม่ตั้งใจ หรือมีความคิดใหม่ที่ทำให้คุณเห็นทางออกที่ไม่เคยมองเห็นมาก่อน โดยเฉพาะชาวพฤษภที่ทำงานด้านการเงิน การขาย ความงาม อาหาร อสังหาหรือออนไลน์ ดวงเดือนนี้บอกเลยว่า ของเก่าจะกลับมาให้โชค ลูกค้าเก่า งานเก่า หรือทักษะเก่าที่คุณเคยคิดว่าไม่สำคัญ จะกลายเป็นสิ่งที่สร้างรายได้จริงจัง เรื่องการเงิน เดือนนี้ไม่ใช่เดือนฟลุกแบบรวยทันที แต่เป็นเดือนที่วางฐานเงิน ใครที่เคยมีปัญหาเงินรั่ว เงินจม เงินติด จะเริ่มเห็นทางแก้ และที่สำคัญคือคุณจะเริ่มกล้าเรียกร้องในสิ่งที่คุณควรได้ ไม่ยอมถูกเอาเปรียบเหมือนที่ผ่านมา พลังดวงดาวยังบอกอีกว่า ชาวพฤษภหลายคนกำลังจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเรื่องการเลือกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การงาน หรือการตัดสินใจบางอย่าง คุณจะเริ่มรู้ว่าถ้าคุณไม่เลือกตัวเองก่อน โลกก็จะไม่เลือกคุณ ตอนท้ายนี้อยากให้คุณตั้งใจฟังนะคะ ถ้าเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณรู้สึกอยากเปลี่ยน อยากขยับ อยากเริ่มใหม่ นั่นไม่ใช่ความใจร้อน แต่มันคือเสียงจากดวงดาวที่กำลังเรียกคุณให้กลับไปยืนในที่ที่คุณควรยืน หลังจากพลังดวงดาวในช่วงต้นเดือนเริ่มเขย่าความคิด เขย่าหัวใจของชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกชัดมากขึ้น ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรไปต่อ และอะไรคือสิ่งที่ควรหยุด แม้คุณจะยังไม่ได้ตัดสินใจทันที แต่ใจลึกๆจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ดาวอังคารในเดือนนี้ส่งพลังเข้ามาแบบจริงจัง ทำให้ชาวพฤษภหลายคนเริ่มมีไฟ มีแรง มีความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะเรื่องงานและการเงิน คุณจะเริ่มคิดว่า ถ้าไม่ลุกตอนนี้แล้วจะลุกตอนไหน หลายคนจะเริ่มมองเห็นศักยภาพของตัวเองชัดขึ้น บางคนเคยทำงานเก่ง แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าเสนอ ไม่กล้าเรียกร้อง เดือนนี้ดวงดาวผลักให้คุณต้องออกหน้ามากขึ้น และน่าแปลกใจคือ พอคุณกล้า คนรอบข้างกลับเริ่มยอมรับ ช่วงกลางเดือนจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อ๋อ ที่ผ่านมาฉันแบกมากเกินไป นี่คือบทเรียนจากดาวเสาร์ที่ยังทำงานอยู่ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อกดคุณ แต่เพื่อสอนให้คุณวางภาระที่ไม่จำเป็น เรื่องการเงินเริ่มขยับอย่างเห็นได้ชัด รายได้อาจยังไม่พุ่งทันที แต่รายจ่ายที่เคยกดดันจะเริ่มเบาลง บางคนมีจังหวะได้เงินคืน ได้เคลียร์หนี้ ได้ปิดภาระเก่า หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบบไม่คาดคิด สิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับชาวพฤษภในเดือนนี้คือ ดวงดาวแห่งการเจรจาเปิดพลังแรงมาก ใครที่กำลังจะต่อรองเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องตำแหน่ง หรือข้อตกลงบางอย่าง ดวงเดือนนี้บอกเลยว่าคุณมีแต้มต่อมากกว่าที่คิด ขอแค่คุณพูดด้วยความมั่นใจ และไม่ลดค่าตัวเอง ในด้านโชคลาภเดือนนี้ไม่ได้มาแบบลอตเตอรี่ฟาดใหญ่ แต่จะมาในรูปแบบของโอกาสทองเช่น เจอคนที่พาโอกาสงานมาให้ ไล่ข่าวดีจากที่เคยเงียบ หรือมีโปรเจกต์เล็กๆ ที่ต่อยอดเป็นรายได้ยาว บางคนอาจฝันแปลก ฝันชัด หรือมีสัญญาณบางอย่างจากจักรวาล เช่น เห็นเลขซ้ำ เห็นชื่อเดิมๆโผล่เข้ามาบ่อย ดวงบอกว่าอย่ามองข้าม เพราะนี่คือการสื่อสารจากพลังงานรอบตัวคุณ เรื่องความรู้สึก เดือนนี้ชาวพฤษภจะเริ่มนิ่งขึ้น แม้สถานการณ์รอบตัวจะยังไม่ชัด แต่ใจคุณจะไม่วุ่นวายเหมือนก่อน คุณจะเริ่มรู้ว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองกับทุกคน และไม่จำเป็นต้องแบกความคาดหวังของใครไว้ทั้งหมด ดวงดาวกำลังสอนคุณว่า การนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเก็บพลังเพื่อก้าวต่อ เมื่อดวงดาวเคลื่อนมาถึงจุดกึ่งกลางของเดือนกุมภาพันธ์ พลังงานรอบตัวชาวราศีพฤษภจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากความอึดอัด ความลังเล กลายเป็นความรู้สึกว่าฉันเริ่มควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น แม้ภาพรวมอาจยังไม่ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ใจคุณจะเริ่มมั่นคงกว่าที่เคยเป็น ดาวพฤหัสเริ่มทำมุมที่ดี ส่งผลโดยตรงกับโชคจากการงาน การเงิน และชื่อเสียง ใครที่เคยรู้สึกว่าทำดีแต่ไม่มีใครเห็น เดือนนี้จะเริ่มมีคนมองเห็นคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า ลูกค้า หรือคนที่มีอิทธิพลต่อเส้นทางชีวิตของคุณ หลายคนในราศีพฤษภจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงาน บางคนได้โปรเจกต์ใหม่ บางคนได้ขยับตำแหน่ง บางคนได้โอกาสทำสิ่งที่อยากทำมานานแต่ไม่กล้าเริ่ม สิ่งที่ดวงดาวย้ำมากคือ อย่าดูถูกโอกาสเล็กๆ เพราะโอกาสเล็กๆในเดือนนี้คือเมล็ดพันธุ์ของความมั่นคงในอนาคต เรื่องการเงินเริ่มเห็นตัวเลขที่ทำให้ใจชื้นขึ้น บางคนได้เงินก้อนเล็กก้อนกลาง บางคนเริ่มเห็นรายได้เสริมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคือ คุณจะเริ่มจัดการเงินได้ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเงินเยอะขึ้นอย่างเดียว แต่เพราะคุณมีสติกับการใช้เงินมากกว่าเดิม ดวงดาวบอกว่า ช่วงนี้เหมาะมากกับการวางแผนระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการออม การลงทุน หรือการเก็บเงินเพื่อเป้าหมายบางอย่าง ใครที่เริ่มตอนนี้แม้จะช้า แต่จะมั่นคงมาก ในด้านโชคลาภ ชาวพฤษภมีดวงได้โชคจากการเคลื่อนไหว เช่น การเดินทาง การเปลี่ยนเส้นทาง การตัดสินใจฉับไว หรือแม้แต่การรับฟังคำแนะนำจากคนแปลกหน้า อย่าปิดกั้นตัวเอง เพราะโชคเดือนนี้ไม่ได้มาหาคุณถึงที่ แต่รอให้คุณขยับไปหาเขา เรื่องความสัมพันธ์ ดวงกลางเดือนทำให้คุณมองคนออกมากขึ้น ใครจริง ใครหวังผล ใครควรเก็บไว้ใกล้ ใครควรถอยออกไป คุณจะเริ่มไม่เสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ดูดพลังอีกต่อไป และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากสำหรับคุณ สำหรับใครที่ยังโสด ดวงมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบช้าๆ แต่จริงใจ ไม่หวือหวา ไม่หวานเว่อร์ แต่มั่นคง ใครที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะนิ่งขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น หลังจากผ่านช่วงที่ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยมา พลังดวงดาวช่วงนี้ยังบอกว่า ชาวพฤษภบางคนจะมีลางสังหรณ์แรง ความรู้สึกแม่น ตัดสินใจอะไรแล้วมักไม่พลาด ขอแค่คุณเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง อย่าฟังเสียงรอบข้างมากเกินไป จำประโยคนี้ไว้เลยนะคะ ดวงไม่ได้เปลี่ยนเพราะโชค แต่เปลี่ยนเพราะคุณเริ่มเชื่อในคุณค่าของตัวเอง
ปลายกลางเดือนถึงช่วงเกือบปลายเดือนกุมภาพันธ์ เป็นจังหวะที่พลังดวงดาวเรียงตัวสวยมากสำหรับชาวราศีพฤษภ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัส และพลังของจันทร์ ส่งคลื่นพลังเดียวกันคือ การให้รางวัลกับคนที่ไม่ท้อ ไม่ทิ้งตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่เคยติด เคยตัน เคยอึดอัด อยู่ๆก็คลี่คลายแบบไม่น่าเชื่อ เรื่องที่ค้างคาใจมานาน อาจได้คำตอบในช่วงนี้ บางอย่างไม่ได้จบแบบที่คุณคิด แต่กลับจบแบบที่ทำให้คุณโล่ง แล้วเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆ ในเรื่องการงาน ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้น ใครที่ทำงานประจำจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้น ได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือมีคนไว้ใจให้คุณเป็นตัวหลักในทีม แม้จะเหนื่อยขึ้น แต่เป็นความเหนื่อยที่มีอนาคต ไม่ใช่เหนื่อยฟรีเหมือนที่ผ่านมา ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายออนไลน์ ดวงเดือนนี้เด่นมากเรื่องลูกค้า การบอกต่อ และการกลับมาซื้อซ้ำ โดยเฉพาะของที่เกี่ยวกับความสวยงาม อาหาร สุขภาพ หรือสิ่งที่ใช้ความละเอียด ดวงดาวหนุนให้คุณปิดการขายได้ง่ายขึ้น แค่พูดจริง ทำจริง และไม่รีบเกินไป การเงินในช่วงนี้เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม บางคนได้เงินก้อน บางคนได้เงินต่อเนื่อง บางคนอาจไม่ได้เยอะทันที แต่ได้เงินในจังหวะที่ช่วยชีวิตอย่างมาก เช่น ช่วยปิดหนี้ ช่วยต่อยอด หรือช่วยให้คุณกล้าตัดสินใจบางอย่าง โชคลาภช่วงนี้มีเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว โดยเฉพาะจากการเดินทาง การเปลี่ยนแผนกระทันหัน หรือการทำอะไรตามความรู้สึกแรก ใครที่มีเซนส์อยู่แล้ว ช่วงนี้เซนส์จะคมมาก แนะนำให้ฟังเสียงในใจตัวเองเป็นหลัก ในด้านความสัมพันธ์ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการชัดเจน ใครที่คาราคาซัง จะได้คำตอบว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ใครที่ใช่จะชัดขึ้น ใครที่ไม่ใช่จะค่อยๆ หลุดออกไปแบบไม่ต้องฝืน และที่สำคัญคือ คุณจะไม่เจ็บเท่าเดิม เพราะใจคุณแข็งแรงขึ้นมาก ชาวพฤษภบางคนจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับชีวิต เช่น การย้ายงาน ย้ายที่อยู่ เปลี่ยนเส้นทางหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดวงดาวบอกว่า การตัดสินใจครั้งนี้แม้จะกลัว แต่จะพาคุณไปสู่ความมั่นคงในระยะยาว ช่วงนี้อยากให้คุณทำอย่างหนึ่งคือ ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่ยังยืนอยู่ แม้ในวันที่ไม่มีใครให้กำลังใจ เพราะพลังของการยอมรับตัวเอง จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาแบบที่คุณไม่ต้องวิ่งไล่ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ดวงดาวของชาวราศีพฤษภจะนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากเดือนที่เต็มไปด้วยการขยับ การคิด การตัดสินใจ ช่วงนี้คุณจะเริ่มอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้น ใจไม่แกว่งง่าย ไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือสายตาของคนอื่นเหมือนก่อน ดาวเสาร์ส่งพลังในเชิงเตือนเบาๆว่า สิ่งที่คุณเลือกในเดือนนี้จะส่งผลระยะยาวมาก เพราะฉะนั้นอย่าเลือกเพราะกลัว อย่าเลือกเพราะสงสาร แต่ให้เลือกเพราะมันเหมาะกับชีวิตของคุณจริงๆ เรื่องการงาน ปลายเดือนคือช่วงเก็บเกี่ยว ใครที่ลงแรงไปก่อนหน้านี้จะเริ่มเห็นผลชัด ไม่ว่าจะเป็นคำชม ความไว้ใจ หรือโอกาสใหม่ที่ต่อยอดได้ในอนาคต บางคนอาจได้ข้อเสนอที่ยังไม่เกิดทันที แต่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ของความมั่นคงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า การเงินถือว่าทรงตัวดีและมีแนวโน้มขยับขึ้น แต่ดวงดาวเตือนเรื่องการใช้เงินตามอารมณ์ ช่วงนี้คุณอาจอยากให้รางวัลตัวเอง แต่อย่าเผลอใช้เกินตัว ถ้าคุณวางแผนดี เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงทางการเงินอย่างแท้จริง โชคลาภปลายเดือนจะมาในรูปแบบของจังหวะมากกว่าการเสี่ยง ใครที่รู้จักหยุด รู้จักรอ รู้จักเลือกเวลา จะได้เปรียบมาก บางคนอาจได้โชคจากบ้าน จากครอบครัว หรือจากผู้ใหญ่ที่เอ็นดู ด้านความสัมพันธ์ ดวงปลายเดือนทำให้คุณชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น ว่าคุณต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไรอีกต่อไป ใครที่ยังอยู่ข้างคุณในช่วงนี้ คือคนที่ควรเก็บไว้ในชีวิตระยะยาว ส่วนใครที่หายไป นั่นไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการเคลียร์พื้นที่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา
สิ่งสำคัญที่สุดของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีพฤษภคือบทเรียนเรื่องคุณค่าในตัวเอง ดวงดาวไม่ได้อยากให้คุณเป็นคนเก่งอย่างเดียว แต่อยากให้คุณเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่า และไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อใครอีก ถ้าจะมีคำแนะนำจากดวงดาวฝากไว้คือ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวการเปลี่ยน และอย่ากลัวที่จะเลือกตัวเอง เพราะหลังจากเดือนนี้ไป ชีวิตคุณจะค่อยๆเข้าสู่จังหวะที่มั่นคงขึ้น เหนื่อยน้อยลง และได้ผลตอบแทนที่เหมาะกับสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทมา ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้พลังดีๆ จากดวงดาวคุ้มครองคุณ ขอให้สิ่งที่คุณหวังค่อยๆเป็นจริง และขอให้คุณไม่ลืมว่า คุณคู่ควรกับชีวิตที่ดีเสมอ